สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับอาวแหล่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มื้อนี้อาวแหล่มาแล่นไกลเด้อมื้อนี้ แล่นไกลบ้าน อันนี้วัดหลวงพ่อพระใสครับพี่น้อง หนองคาย หนองคาย วิ่งหนองคายก็วิ่งออกกำลังกายหนองคายครับพี่น้อง มา มื้อนี้เปลี่ยนสถานที่แล่น แล่นสวนเลนคือเก่า <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยว่ากัน บรรยากาศลองมองดูพี่น้อง แล่นเมือบ้านแหละ แล่นเมือบึงกาฬบ่ได้นี่ ไม่ธรรมดาเลยครับ ไปเรื่อยๆ แล้วบ่ได้เอาขากล้องมานะ โคตรผ่านเลย ขากล้องอยู่รถ รถหลายจังหน่อย แล่นในเมือง แล่นในเมืองรถจะหลายหน่อยนะพี่น้อง ทริปนี้แล่นไกลแน่จังหน่อย มาแล่นไกลจังหน่อยพี่น้อง แล่น 10 นาทีนี่ก็ปานใดแล้ว สักบ่หลายพี่น้อง มื้อนี้จะ 10 กิโล ก็สิแล่นนี่ ย่านไปฮอดบ้านแล้วมันค่ำ อีกอย่าง ถ้ากับฝนตกความพี่น้อง ต้องมาแล่นไกลๆหน่อย เพื่อฝนความ แต่ว่าเมื่อยอยู่เด้พี่น้อง กังวลอย่างเดียว กังวลย่านโทรศัพท์เปียก เพราะว่าบ่ได้เอาซองใส่เอวมานำเลยมื้อนี้ วิ่งจอกเอาก่อนพี่น้อง ปกติผมแล่นเหงื่อผมสิออกหลายเด้ โอ้ ตึกราบ้านช่องคน แล่นกลับบึงกาฬ แล่นกลับบึงกาฬพี่น้อง สิฮอดบ่นี่ บึงกาฬนี่ มันก็ค่อยหลบๆ รถหลาย โอ้ ไม่ ปั๊มคาวเทคงอกกันพี่น้อง จังหน่อยก็ฮอดเนินพะเนาหงส์ทองแล้วพี่น้อง แจก <laughs> หมาน้อยเล่นสวบดัก โอ้ ช่วงนี้จะวิ่งขึ้นโนนนิดนึง อันนี้ปั๊มน่าจะปรับปรุงใหม่นะพี่น้อง หนองคาย ปั๊มคาวเทคอาจจะเปิดใหม่ ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นบางจากเก่าบ่ น่าจะแม่นนะพี่น้อง อาจจะเป็นปั๊มบางจากเก่าบ่ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าเปิดใหม่นี่ โอ้ แล่นขึ้นโนน รู้สึกเมื่อยอยู่เด้อ หลายมื้อเด้อบ่ได้แล่นพี่น้อง ฝนตก พายุบัวลอยเข้า แล้ว 5 มื้อแล้วบ่ได้วิ่ง มื้อนี้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกเลยนี่ <laughs> บ่ได้ต่อเนื่องเลยพี่น้อง รู้สึกหอบเลย รู้สึกว่าเจ้าของหอบเลย อันนี้เราจะฮอดเนินพะเนาแล้วพี่น้อง สถานีวิทยุโรงเรียนเนินพะเนาวิทยา รถหลาย ยามแลงคนเลิกงาน สี่แยกนี่บ่เห็นหยังเลยพี่น้องเอ้ย เลี้ยวขวาไปนี่ ไปซื้อเนื้อมาก้อย <laughs> แยกนี่ครับ มีเขียงเนื้อข้างในนี่ โฆษณาให้เพิ่นพร้อม อันนี้วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับผม จังหวัดหนองคาย จำได้ สมัยน้อยๆ ฟังพ่อใหญ่เอกอมตะ พ่อใหญ่เอกอมตะ เป็นนักจัดรายการอยู่นี่ เพิ่นพานักร้องนักแสดงไปลำอยู่ ให้มันอยู่บ้านหนองโฮงพี่น้อง ไปต่อ โอ้ รถหลาย เราต้องหยุดรอรถก่อน ประมาณ 15 2 กิโลนึงพี่น้อง บ่หลาย 13 นาที จากเนินพะเนามาหา ตชด. ก็บ่หลาย ฝั่งนี้เป็นตำรวจพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นเนินพะเนา เนี่ยสอง บ่หลาย บ่หลาย เอาต่ออีกพี่น้อง จริงๆ ไล่ผมต้อง 10 กิโลอะ เอาพี่น้อง เดี๋ยววิ่งไปอีกก่อน เดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องเบิ่งบัดจบนะพี่น้องเนาะ เอา จั่งเบิ่งกันใหม่ จั่งเบิ่งกันใหม่ เย็นๆ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวผมเก็บเงินเก็บทอง ซื้อกล้องติดหน้าอก กล้องดีๆ วิ่ง วิ่งคือเขาเจ้านะ อยากเท่คือเขาเจ้า <laughs> ออกกำลังกายแล้วมันได้ความสุขพร้อมพี่น้อง ความสุขในการวิ่ง ความสุขในการถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ความเจริญถนนหนทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาเด้อ อันนี้อยู่แถวหนองคายเด้อพี่น้อง หนองคาย หนองคาย นี่ก็เป็นตำรวจเขาเจ้า สถานีตำรวจภูธรหนองคาย เอาพี่น้อง เดินทางวิ่งต่อกัน ฮะ ตอนนี้ได้ 3 กิโลกว่าพี่น้อง โอ้ย มันคือไกลแท้ เลยอันปั๊มน้ำมันจุดหมายมาแล้วพี่น้อง พ่อพี่เลย พี่ไรแล้วครับ อาชีวะแล้วพี่น้อง พ่ออาชีวะแล้ว หน้าอาชีวะเลย ต่อ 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 ต่อไปจังหน่อย เดี๋ยวจุดหมายก็จะกลับขึ้นไป ปตท. คือเก่าแล้วพี่น้อง ให้แม่บ้านถ่าอยู่หั่น ผู้ใดจะเป็นแล่นฮอดบึงกาฬนะพี่น้อง แล่นฮอดบึงกาฬก็ตายพอดี โอ้ย พอบ่ได้ เดี๋ยวไปตัดเอานะพี่น้อง ต่อ ใกล้จะได้กลับขึ้นละ จาก 5 กิโลแรก มื้อแรกพี่น้อง ที่จริงก็วิ่งได้อยู่ อย่างที่ไล่ผมต้อง 8 ถึง 10 กิโล มื้อแรกก็ได้ แต่ว่าเราจะเอาเบาๆ ก่อน เพราะว่ากล้ามเนื้อมันยังไม่ได้ ยังมื้อแรกกล้ามเนื้อยังไม่ได้กระตุ้นหลาย เพราะกระตุ้นกล้ามเนื้อหลายบ่ได้มันสิเจ็บพี่น้องเนาะ ค่อยวิ่งไป อะไรอย่างนี้ วิ่งไป โอ้ สุดยอด ใกล้เข้ามาอีกนิดก็จะเป็นสถานีเพาะกล้าไม้จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง ของกรมป่าไม้ ผู้ใดอยากได้เบี้ยต้นไม้ก็มาขออยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ หลายเบี้ยเด้ ยูคา ยูงยาง ไม้ยูง ไม้พะยูง ไม้แดง ไม้สะแบง โอ้ย เยอะแยะ เวลาเพิ่นเปิดให้ฟรีครับ เฮาจะขึ้นไปพุ้นเลยเด้บัดนี้พี่น้อง เราจะขึ้นไป <coughs> หาแม่บ้านละ บางทีเราได้ 4 กิโลละ ขากลับไป 5 กิโลพอดี รถโล่งมากเลย เดี๋ยวไปไกลแล้วมันจะไง มื้อนี้มื้อแรก เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสตาร์ทใหม่เนาะพี่น้องอะ แต่เอาบรรยากาศเมืองหนองคายมาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ผมก็รู้สึกปวดเยี่ยวแล้ว ผมไปเข้าห้องน้ำปั๊มดอกพี่น้อง วิ่งไปนำ ถ่ายวิดีโอไปนำพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลย เรื่อยๆ เรื่อยๆ อันนี้ขาเข้าหนองคายเด้อพี่น้อง วันนี้ คนละฝั่งละ ไปวิ่งสวนทางกลับไปหาปั๊มน้ำมัน อย่างนี้พี่น้อง เผาเขา เผาเขา สี่ลูกร้อย <laughs> สี่ลูกร้อย สี่ลูกร้อยพี่น้อง เผาเขาเพิ่น โอ้ย เหลือแต่ซาก บ้านทรงสมัยใหม่เนาะ ลืมเอาขากล้องพี่น้องเอ้ย อยู่รถมีอยู่เด้ ลืม โอ้ มะพร้าว ป๊าดพี่น้อง บ่แม่นเบิดเป็นร้อยไร่เห็นบ่นี่ มะพร้าวนี่ เบิ่งดู ผมสาก็สิเต็มแล้วตัวนี้ <laughs> ก็สิได้ขายดีเนาะ เอาอาวุธครับ โน้มตัวหนัก ลอยหลัง มาดิ ใกล้ถึงแล้วครับพี่น้อง ใกล้ถึงแล้ว นิดเดียว นิดเดียว นิดนึง นิดนึง บ่หลาย บ่หลาย บ่ไกล 2 กิโล จากหลวงพ่อพระใสมาพี่น้อง จากวัดหลวงพ่อพระใสมาฮอด ปตท. นี่ 2 กิโลกว่าๆ บ่ถึง 3 กิโลครับ ผมก็นึกว่ามันไกล เฮาวิ่งมาแล้วประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้อง พอดีเลย วิ่งแน่ แล่นแน่ ย่างแน่เนาะ ประมาณนี้ หงส์ทองสว่าง แถวรถแถวนี้ เดินพะเนาหงส์ทอง อ้าว เห็นแล้ว เห็นป้ายแล้ว เห็นป้ายแล้วพี่น้อง จุดหมายเฮาข้างหน้า นี่ การยางแห่งประเทศไทย การยางแห่งประเทศไทย จังหวัดหนองคายพี่น้อง ติดกับ ปตท. เลย โอ้ ผมก็ฮู้เด้นี่ บ่ได้ไปมาก็บ่ได้สังเกตเนาะ โอ้ ซาลาเปา อันนี้ ไม่สนใจ หาปั๊ม พาพี่น้องเฮาย่างออกไปนี่ ถึงแล้ว ถึงจุดหมายเฮาละ ฮอดจุดหมายแล้ว ฮอดจุดหมายแล้วพี่น้อง ชายซีก็มีขาย หน้าเซเว่น ถึงแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วพี่น้อง 3718 เจอแล้ว มาเห็นกันแล้ว โอ้โห นะ เฮ้ย วิ่งออกมาจักหน่อยก็จะเป็นสถานีพัฒนาที่ดินหนองคายพี่น้อง ห่างกันบ่หลายเด้ นั่นก็เป็นร้อย ตชด. เพิ่นครับ กำลังออกกำลังกายกันอยู่ ใกล้ฮอดจุดหมายเอาแล้ว แล้วก็พี่น้องถึงจุดหมายปลายทางเขาละ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ยืดตัวจักหน่อยพี่น้อง ผู้เดียว ถึงแล้ว ถึงแล้ว ใช้เวลาประมาณ 30 นาที พอดี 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 30 นาทีพี่น้อง ประมาณ 5 กิโล มื้อแรก มื้อแรก เดี๋ยวมื้อหน้าวิ่งต่อ เอา คลิปนี้ฝากต้อนเพียงไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ